ตีเลยพี่ตีแรง ตันไม่โดนอย่าโดนนานไงชิบหาย
มันยืนกันมุมอย่างเงี้ยไม่โดนก็หน้ามึงเลยดิเอาดิรอดิ
เอาผมไม่มี skill เลย ไม่มี skill เลย
พอแล้วพอแล้ว
ไอ้นี่มันมาให้ให้ใส่ผมอ่ะพี่
ให้
ไอ้นิมฟอล่า
ให้
กำลังเดินไปหาตายหาก่อนหรือเปล่า โอ้ไม่หลบเลยวะพี่
ไม่น่าเหลือ
แหมมีล้าไว้ก่อนด้วยนะ
มันมือ
มีล้ากูไว้ก่อนด้วย
ผมนี่อย่างชอบเลยครับ
เอาเลยวะมา นี่มันมายังวะ
เกียไป นิมก็น่าจะไปเหมือนกัน
อืม อืมได้แค่นี้ว่ะถือว่าทักไป
เฮ้ยเยี่ยมเยี่ยมขึ้นไอ้ลิงขึ้นบน
อ่ะโอเคผมก็กล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะผม
โอ้ ย
เฮียอะไรวะเนี่ย
<laughs> วันนี้ก็อยู่ผมnonneaนะผมวันนี้เรามากับฮีโร่เคน
สวยจัด
เคนหมวย
กระเจียวเหม็น
อืมพี่ดึงคลิปดิขอดูด้วย
ยังไม่เกิดเลย
ว่ามันไม่ได้เวลเลยอะ
ลิงหายาวเลยนะ
คือเคนเขาเอ่อมี patch เข้ามาใหม่คือกระทาฟ้าได้นะผมก็อย่างที่รู้กันคือ ulti ถ้าเราฆ่าได้ถ้าเราต้องบอกว่าถ้าเราฆ่าศัตรูตอนอยู่สถานะยูได้เราก็จะได้ damage นะผมทับซ้อนกันไปเรื่อยๆส่วนถ้าศัตรู kill เราตอนเรายูอะสมมุติเรายูแพ้เราจะเสียอืมเสีย stack นั้นให้ศัตรูไปก็แค่นี้แหละ ที่มีมานะของเคน เขามีเวลนะพี่
ต้องการกำลังเสริม
เขาเวลสี่เวลสามอะแรงทั้งคู่เลย
อย่าไปหยอง
พักๆเรื่องบวกหน่อย มันบวกได้แต่มันต้องแลกแลกด้วยเลือดอะ เรวินอร์เอ็มพาร์ดไอ้เหี้ยมันมีฮิวมานาฮิวเลือดตลอดเลยนี่ว่ะ
ในวันนอนนิมฟอล่า
เออเออนิฟอล่าลืมอะ
บอกแล้วนอนนอนบ้างนอน
ปกติไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยเห็นไงเอ็มพาร์ดอะพี่เดินเข้าไปนะ
ไม่ไม่นอนบ้าง มาเปล่า
ดีๆนะดีๆยังยังผมไม่ไปผมเวลอยู่คลิปเยอะ คลิปเยอะคลิปเยอะจะเวลห้า
โอ้ เราเป็นคนยังไงวะเนี่ยฮะ
หรือว่าเราผมหกเลยป่ะ
ระยะได้ยังไง
อีกสักประเดี๋ยวดึง อยากเล่น
ต้องก่อนวะ เดี๋ยววอนกัน
ศัตรูหายไป
โอเคโอเค
วอตนิวฟอล่า
skill หนึ่งก็เป็น skill ดึงดาบนะผมอันนี้ก็ดึงศัตรูกลับดึงศัตรูเข้ามาหาเราแล้วก็ slow ด้วย skill สองก็ถ้าเป็นดาบก็คือตีติดคีถ้าเป็นโล่ก็คือเพิ่มเกราะกับบวกเลือด อ่ะซีซีวะพี่ ตอนนี้ก็เกมยังมีปัญหาอยู่นะผมก็อาจจะมีหลุดอะไรอย่างนี้เกิดขึ้น
อย่างวะเนี่ย
skill สองก็คือถ้าเป็นดาบมันรี mana ด้วยนะส่วนถ้าเป็นโล่คือรีเลือด ยูสามก็บล็อก damage คือยิ่งตียิ่งยิ่งเรายิ่งถึกอ่ะอืมมีผลกับป้อม ulti ก็ชี้หน้าด่าพ่อนั่นแหละ นึกว่าเมื่อกี้พี่จะตันให้ผม มีอะไรปะ คิวได้คิว มีชี้หน้าด่าพ่อนะ แต่ลิงมา หรือว่าเอา มาดิประจันหน้าผมไม่มีดาบไม่มีดาบนะ มีอะไรเปล่า ชิบหาย อ้าวได้อยู่ได้อยู่อย่างเงี้ย ไม่มีดาบอ่ะ
มีก็ถอยสิ
ยืนคุมยืนคุมสถานการณ์พอ รอดเปล่า อีกประมาณห้าวิห้าวิมีดาบเพื่อนมาเพื่อนมาตันไว้
ได้อยู่
สวย พ่อมาวะพี่ โอเคเดี๋ยวนอนลงแล้ว
หัวหมูทะลวงฟัน
หัวหมูทะลวงฟัน
ดาบเดียวสิ้นสอง
ไม่มีดึงดาบอีกแล้ว
กลับแล้วเด้อ
เออเออถ้าผมทำคาถาฟ้าเองนะพี่
ทำไปเลย
มันเห็นว่าผมไม่มีมานาเว้ยเขาเลยเขาเลยซ่า น่ะส่วนกูด้วยอ่ะ โอ้โหมันมีโซ่ซิด
เขาเลซ่า มึงเลซ่าหรือเปล่า
เออผมซ่า <laughs> ไปกลับเลน
มีวอร์ด
งั้นทำคาถาฟ้าเลยนะ
ทำไปเลย
ต้องมี บี เค บี นะเนี่ย ถ้าจะเล่นแบบต้องคอยระวังตอนตายแล้วเสียสแต็กเนี่ย ต้องดีๆต้องเล่นดี
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
ๆแต่เราต้องตายตายตอนเราโดนตอนเราอันติเท่านั้นนะเพื่อนแบบสมมุติเราอยู่เราอยู่แพ้ถึงเราจะเสีย ไม่ใช่แบบว่าวิ่งวิ่งอยู่แล้วตายแล้วจะเสียไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เสียอย่างนั้นก็คือใครจะมาฆ่าก็มาฆ่าได้ ต้องแพ้ตอนอยู่เท่านั้นแบบสมมุติเราอยู่แล้วเราโดนลุมอย่างเงี้ยอืมเราก็จะเสีย โดนแย่งสแต็กไป ศัตรูศัตรูจะได้ไปเออ ออกไอชิ้นนั้นมาก่อนดีกว่าพี่ชิ้นขวานขวานสเต็ง ให้มันนึกว่าออก บี เค บี
มันออกได้หลายอย่างเลยนะนั่น
ใช่ไงฟอสก็ได้อะไรก็ได้นะ สะท้อนก็ต้องมีอ่ะผมยังไงก็ต้องมี เล่นเคนสะท้อนนี่ขาดไม่ได้เลย
เกมนี้ carry เยอะออกมาเลย
อืมเดวินอร์แข้งอย่างเงี้ย
ปราการหน้าพินาศแล้ว
นี่เดี๋ยวก็อารมณ์เหมือนยังไงพี่อัดให้พี่เสร็จผมอัดต่อ
แจ๋ว
อ๋อท่าเดียวกันเสียงเดียวกัน ดีที่ไม่เล่นวิทเลย์
คุยว่าสลับคนเล่น
อืมก็อยู่ล่างหมดเลยสามตัวเอาเอากลางมากูกด R ใส่แล้วเนี่ย ไปตันให้ผมเลยดิ
ได้ดิ
ไม่เห็นละมืด เฮ้ยลิงเข่าสามมุก หรือว่าจะเล่นล่างพี่ป้อมดีกว่า เดี๋ยวนอนกลับแล้วมันทิ้งอ่ะมี warp ป่ะพี่ warp เดี๋ยวรอ warp อ่ะล่างป้อมแตกแล้ววะระวังนิม warp นะ ตอนนี้มันพาเพื่อนได้กี่คนวะ
สอง รวมตัวมันเองด้วย
ก็หนึ่ง
นิมปรับใหม่เหรอ
ทำไมวะ
ไม่รู้ skill ไม่เข้าวิแรกอะ
เออ กูก็วิ่งไม่เข้าเลย
หรอวะ
skill แม่ง
skill ยังไงวะ skill ไม่เข้า
มันดูแข็งขึ้นเยอะเลยเฮีย
โซชาร์จ เมียนตีไหม
ไม่อัพ
มูนไม่ได้อัพหรอ
ใช่มูนเน้นเป็น
นึกว่าจะมีตีแบบอยู่กันเป็นหมู่เป็นแก๊ง
ฟาร์ม
ทำไมว่านิมมีปรับอะไรวะขอลองอ่านหน่อยดิ มันว่าอะไรดูแข็งแข็งขึ้นเยอะเลยนิมฟอร่า skill ไหนวะ ความเสียหาย
ไม่น่าใช่นะ
ไม่รู้อ่ะกูยังไม่เห็นรู้สึกอะไรแปลกๆกับนิมเลยพี่ พี่มีรู้สึกแปลกๆกับมันบ้างไหม
ไม่มีว่ะ
เออผมก็ไม่มีนะเอาวะเนี่ยตรงกลางแต่ผมยูไปแล้ว
แต่ว่าไม่ถึงอะ ระยะสั้นมากเลย
เจก่อนเปล่ากระทัดรัดดิ
ไม่อะ
พี่ก็ต้องหาคาถาฟ้าอยู่ดีแหละแต่ผมต้องทำเองเอาสแต็กดีกว่า เมื่อกี้แข้งได้ฟรีมากเลยห้าศูนย์โอ้โหแข้งของโคตรเยอะเพิ่งเห็น
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
แข้งของเยอะมาก
เป็นไอ้ฮาวไงอยู่ล่างทำอะไรไม่ได้ยืนได้แค่แช่
อยู่กับลินเอาแข้งไหม โหแข้งได้สิบ เราเดินมาเป็นแก๊งแข้งได้ไหมสวย
Who's on top now? Tap.
กูคิดนะถ้าแข้งได้ damage กูไปอะแข้งกับเรเวนอร์พี่
ก็ยิ้มดิรออะไร
<laughs> ซื้อไอชิ้นพันสองมาไว้ที่ตัวเลยดีไหมเนี่ย
พี่เติมล่างแป๊บนึงนะ
เออเออเอาพี่ผมซื้อชิ้นพันสองเอาไว้เลยดีไหมเนี่ย
ก็ดีนะ
เดี๋ยวมันรู้ว่าผมออกทาฟ้า
Hot streak.
ตรงกลางไม่มีใครทันโอ้อยู่บนหมดเลย โอ้โหไม่เอามันติน่ารัก
เอาโนเนะไปเลย
ผมตัดรูนตังมาแล้ว เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โซโล่เปล่าโซโล่ป่ะนะร่างปลอมเยอะ
ไม่น่าได้ว่ะ
ผมกำลังเดินไปแต่อยู่เยอะมากเลยนะพี่ พาราก็ไม่ได้ไปนะ ตอนเนี้ยสองคนอะแต่แข้งอยู่บนอะ กูอยากไปเล่นกับแข้งมากกว่าว่ะ ว่าเอาเอาแม่ง
ไม่ได้ไม่มีสวาป รอตรงนี้แหละเดี๋ยว
อุ้ยโซเห็นโซเห็นนะโซเห็นนะโซ skill สองแล้วผมกลับไปแล้วนะ
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
ไปเลยไปเลย
กูโดนขัดปะเนี่ย โอเคปลอดภัย ไม่อยากปล่อยให้แข้งมันฟาร์มฟรีเลย ทันเดอร์คาว เอ้ย แข็งอยู่อ่ะ เขามีนิมเติมได้ตลอดอะพี่
นี่มันติดไปแล้ว นานหน่อย
เนี่ยแข้งมันยิง skill มารัวๆเลย อ่า เนี่ยดูดิ มาครบเลย
ไอ้เหี้ยเพื่อนโดน
ออกได้ปะนะ
ยากปะ
ผมดึงให้แล้ว
แต่ก็ได้อยู่ได้ปะ
เออมันออกคลิปไม่ได้นะ
แข้งยิงนะ เออ เอาแข้งเอาแข้งสวย
เอาตัวหลังเลย
ต่อต่อต่อ โอ้โห โดนหมดเลย
ศาสตร์
คงไม่เข้าหรอก
ไม่น่าคอมเมนต์เลย
สวย
Double tap.
ขาดชิ้นเดียว บอกแล้วพี่ ซ้อนระดับพระการ
อะไรนะผักกาด
พระการ <laughs> แบบซ้อนกันแบบรุนแบบรวดเร็วทันใจมาก โซอยู่ไหน โอเค อยู่ล่าง ทำอะไรนะ ทวินเบดเหรอ
ปราการหน้าพินาศแล้ว
จะได้แล้วอ่ะ โอ้โห เอ่อ ร้อยห้าร้อยห้าสิบเองพี่ ผมเข้าป่าก่อน
ร้อยห้าสิบ
เออ ร้อยห้าสิบบาท เคลียร์ได้มากู กู อยู่พวกกูตายเลย เขาได้ damage เลยนะ
ทางจะขึ้นหนูอ่ะ
เออ กันยูไง เดี๋ยวผมเล่นดาบเปิร์ก ตัดนูด้วย
พีเคป่ะเขาทันไม่ต้อง
เออ
เดี๋ยวพี่สวอปออกมาให้ก็ได้ ก็ได้เหมือนกันแล้วก็ทาฟ้าขาดอยู่พันหนึ่ง
สัตว์ กูจะได้คาฟ้าอยู่แล้ว
พันนิดนิด
เนี่ย ได้แล้ว มาพร้อมเห็ด จะไปงัดกับใครได้วะตอนนี้ กับเลเวนอร์ไหวปะเนี่ย
ได้อยู่
แข้งนี่โยน skill หนึ่งเก่งนะ
มั้งนะ
รอของคาถาฟ้ามาส่งก่อนได้ยู test ของ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่มีเอฟเฟกต์เฮียอะไรเลย
คุ้นๆว่าคำพูดพวกนี้
เอาข้างหลังก่อนนะ อ่ะ ตอนนี้ได้มาสิบสอง ว้าว เนี่ยตอนนี้ถ้าผมตายคือไม่ได้เสีย stack เลย จะจะเสียแค่ตอนไอ้นี่เท่านั้น ตอนเรายูแพ้ ตอนยูแล้วผมตาย อืม นั่นแหละ จะโดน
แต่ส่วนใหญ่ถ้าหนึ่งหนึ่งกับเคนตอนยูไม่มีใครชนะเคนซักตัว
โดนลุมไง ถ้าโดนลุมมาตายพี่ หรือไม่ผมเลือดเหลือน้อยแล้วผมเลือดเลือดเหลือน้อยแล้วผมไปยูอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโดนรูมาใช่ใช่
แบบอยากงัดเขาเรียกอยากงัด แล้วผมทำอะไรต่อเลยเนี่ย สะท้อนไว้ก่อนเลยนะ
ทอน บี เค บี ก็ได้
อืมสะท้อนชัวร์สุดละ ใจอยากเล่นดาบเปิร์กอะ
ไม่ต้องหรอกวะ
เดี๋ยวรอดูก่อน ถ้าแข้งมันนูผมอาจจะเอามาตัดตัดหนูเองไง
ตัวปลดหนูก็เราก็เยอะอยู่อะ
เฮ้ย พี่เอาปะล่ะเรื่องผมตัดดิ
ตัดไปแล้ว
โซทวินเบด
ปราการหน้าพินาศแล้ว
เฮ้ย กลางวะมามามาเล่นแม่ง มียูละ จะสวาปหรือจะอะไร
กูดาวอยู่สวับ
เร็วนอ นี่นี่เดินอยู่ทางนี้พี่เดินอยู่เดินอยู่
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
เข้ามาในป่านั่นแหละ สกิลสอง
ปราการหน้าพินาศแล้ว
มาดิ ช่วยกันตีช่วยกันตี
หัวหมูทะลวงฟัน
หัวหมูทะลวงฟัน ขึ้นมายิบ เอ้ย โซชาร์จไปแล้ว แข้งกลับมาวะ อีกสาม
ทั้งขึ้นหนู
สามสิบวิ อันนี้ได้ อยู่ได้ ผมจะสะท้อนแล้ว
ฟาร์มหากระทาฟ้าให้พี่ดิจะได้แล้วกระทาฟ้าพี่จะได้แล้วฟาร์มมา
ฮะ มาเลย มาเลย ได้ยัง
ยังยังอีกร้อยห้าสิบฟาร์มฟาร์มไป
ผมก็จะได้สะท้อนแล้วเหมือนกัน ขาดกระดาษอย่างเดียวอะ เอ้ย ในหาว มีเปิร์กไม่ใช่เหรอ โซโล่ได้อยู่นะ
What a pimp.
เออ อ้าว นี่พาราแลก เฮ้ย พี่เพื่อนโดนนะ ไปเปล่า
แต่อยากไปอยู่แต่เขาน่าจะรอดอยู่อะ
เออ รอดละ ผมรอดูก่อน ลิงมันจะไปล่างเปล่า มัน มันไม่มาต่อแล้ววะ กลางเยอะมาก แต่มียูแล้วไม่ใช่หรอก หาสะท้อนก่อนดีกว่า อยากได้สักสแต็กสักเยอะๆอะพี่ กูจะทำได้สักเท่าไหร่วะ ตายยังไงก็ได้ห้ามตายตอนยู <laughs> ใช่
มันตายตอนอยู่อะ
ตายแบบไหนก็ได้แต่ห้ามห้ามตายตอนอันติ แอปบอลทักมาวะพี่
ทักว่า
จุดจุดจุดมา จุดจุดมาเพื่อกูเล่นอยู่
มันก็จุดๆกลับไปเลย
มาขี้เกียจตอบปล่อยปล่อยเหงาไป รอลงไปนอนค่อยตอบมัน พี่อยู่ไหน กลางเอาเปล่าทันปะ เร็วนอนเดินมาละ
เอ่อพี่อยู่ล่างพี่อยู่ล่าง
Hot streak.
เออเนี่ยผมผมจะงัดกันเลยไปนอนเนี่ย
ได้ได้รอสักครู่
มีลบกงลบเกาะไหม
รอให้ไปละ
Is it too hot for you?
กูได้ปะเนี่ย สามหก เท่าเดิมปะวะ ได้อยู่สวย
Yeah.
เอาเนี่ย เอาเมื่อกี้สรุปเสียงพลังหรือเสียงในฮาวไปไอ้เหี้ย
มีสองคนใช้เหมือนกันนะ
อ๋อ เอ้ยโหลดเมื่อกี้กูได้ stack มาได้ใช่ไหมขึ้นมาสามหกเนี่ย
ได้ได้
ที่แรกเท่าไหร่ยี่สิบ ยี่สิบสี่
ถามกูว่าทำไมไม่นอนกูก็เลยตอบไปว่าเคยนอนแล้ว
เคยนอนแล้วทำไมเขามาคอนอย่างงี้ สกอร์ไม่ได้อะไรขนาดนั้นเลยนะ นี่มาฆ่ากูนี่เอา stack เฮ้ยพี่แข็งมาวะ ประวัติฟ้านะ
ระวัง
สิบวิรอก่อนได้ไหมสิบห้าวิมีอยู่
รถก่อนพี่คูลดาวน์อยู่นะเปิดแมปอะ ถ้าโดนหนักๆเดี๋ยวพี่สวับออกมาให้
โอเค ห้าวิ มันจะโดดป้อมไว้ สวย
หน้าจอมอหังการ
รับด้วยอ่ะอ้าวเฮียไม่โดนอ่ะ ยูเลย
Is it too hot for you?
โอเคได้ stack เหมือนยูเพื่อเอา stack อ่ะ เมื่ <laughs> อกี้คิดว่าเลวินอร์นะเมื่อกี้
เฮ้ยเคนเวลาเพื่อนได้คิวนี่มึงได้ damage ไหม
ได้ได้เหมือนกันถ้าถ้าถ้าผมยูถ้าตัวนั้นตายผมได้เลย
ไอ้เหี้ยเหมือนดอทเลย
เออแบบดอทเลย
ไม่เหมือนได้ไงก๊อปกันมา
ไม่เหมือนได้ไงก๊อปกันมา
เร็วนอนมานี่วะพี่พวกอยากได้ damage วะ
ดูรูนเนี่ยได้ตังค์เนี่ยเฮีย
เอาแข้งเอาแข้ง
เพชฌฆาตในตำนาน
แม่ไอ้เฮียไม่นัดกูเลย
ไม่อยู่ใกล้ไงเลยลงมาได้
ยอดนักสู้ผู้เกรียงไกรดาบเดียวสิ้นสอง
ยอดนักสู้ผู้เกียงไกรออกอะไร
ลินติ
จง
ต่อเลยพี่
ลินติลินติ
จดจำชื่อกูไว้
ผมออกอะไรต่อพี่
อยู่เสร็จอยู่อยู่เสร็จอีกตัวหนึ่งเลยลินติ
ให้ผมลิ้นติ
เออ
นอนยังวะ
โอ้โหปอนพูดดังชิบหาย
ไปนอนแล้ว
นอนยังนอนยัง
อัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่ลิ้นติ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
บ้าบอคอหอยหลอด
มึงกดลินติแล้วมึงอยู่พร้อมกันสองคนเว้ยมันสามารถใช้ไอเทมได้
ปราการหน้าพินาศแล้ว
จริงไหมเนี่ย เริ่มปัญญาอ่อนละ
เออ จะพูดเล่นทำหยังเนี่ย
<laughs> มีคนแล้วใครมาหายใจใส่ไอปอนไอเหี้ยปิดไมค์ไว้ก่อน
อะไร
เอลเดอร์ดีกว่าพี่ผมนี่รู้สึกอยากมีเอลเดอร์มาก
ยังไม่ได้ทำฮะ กูยังไม่ได้ทำเหี้ยเลย
มึงยิ่งเหมือนมาลีอยู่ด้วยมึง
อะไร
ขอสักช็อตดิขอสักช็อตดิ
ไม่เล่นไม่เล่น
ผมงัดผมผมงัดเอลเดอร์มาแล้วพี่
อะไร
<laughs>
อะไรของ
พี่สวับมียังมียัง
มีแล้วมีแล้วมีแล้วกูดาวเร็วกูดาวเร็วรอเลย
มาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่งรอเลยรอเลย
เปลี่ยนเป็นรีมานาพี่หน่อยดิ
เฮียกำลังเอาเลือดอยู่เลย อ่ะ
เอานะ
กูกด อาร์ ใส่พี่เลยเนี่ย รอขัดเพื่อนมัน
ออกยาศึกทลายทัพ
เอาเลือดก่อน
เท่าไหร่แล้วหกสิบอ่ะ
จงจดจำชื่อกูไว้
หกสิบหกสิบเอ้ยต้องเวลสิบหกต้องเวลสิบหกอ่ะ อยากเวลสิบหกมากเลย รอสักพักได้ไหมรีเลือดรีอะไรก่อน
เคนบอกเกมมิ่งอีกแล้ว
มันมีพี่คอยสวาป
ทหารกล้าแห่งทัพราชัน
มันมีพี่คอยสวาป มันไม่แปลกเลยมันต้องกลัวกัน ปล่อยมันพักพักบ้างพักบ้างไปเล่นอื่นบ้าง
อะไรนะ นี่เบามือแล้วนะ
นี่เบามือแล้วนะ
เอามีมูลด้วยเหรอ
เออมูลก็ฟาร์มป่า
แต่เขาเวลเท่ามึงนะเขาเล่นฟาร์มเนี่ย
ไอ้เหี้ยเขาฟาร์ม
ต้นเกมนี่อย่างแบบ
เขาฟาร์ม
โหต้นเกมนี่ยากเลยนะต้นเกมเนี่ย
คำว่าฟาร์มนี่มันมันยับมันฟาร์มยับยับอยู่แล้วพี่ นี่ก็คอนกันรัวๆเพิ่ง damage หกสิบถึงอยากได้สักเมื่อกี้พี่ทำมาเท่าไหร่
เก้าสิบเจ็ดเกือบร้อย
โอ้โหยัดเคพี่อย่างเยอะเลย พี่นุ้ยอยู่ไหนกลางใช่ไหมโอเค
ได้เร็วไงมันได้เร็วไงช่วงนั้นนะคาถาฟ้า ได้สักสิบสามสิบสี่นาที
ผมเอา บี เค บี ดีไหมเนี่ย
ไม่ต้องหรอกมั้ง
ผมขึ้นด่านน้ำแข็งมาแล้ว
มาดิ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 จะสวาปออกมา
อยู่กลางอยู่กลาง ไปหนึ่ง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 ไอ้เหี้ยยังไม่ถึงเลย อ่ะกดเหตุวิ่งมาด้วยอ่ะเอาเลย
โอ้โหไม่ถึงว่ะสั้นว่ะ
เขากลัวมีแต่คนกลัวพี่คนดังเฮีย
ปาเต็ดอ่ะ
หา
<laughs>
มันจะไปทำไอ้นี่เหรอพี่พอดแคสต์หรือไง สัมภาษณ์ เขาถอดใจแล้วเพื่อนก็คือผมก็มาให้ดูว่าเออกระทาฟ้ามันเอ้ยพี่ป้อมแตกแล้วเอาเปล่า
ปราการหน้าพินาศแล้ว
ในฮาววิ่งหัวโดมาแล้ว เอาแม่งเลยกูเอาสแต็ก
จอมทัพผู้ยิ่งใหญ่
เจ็ดสิบแล้วเว้ย
Kinky.
กลับได้ไหมผมกลับ
เฮ้แมน
ผมกลับไปเล่นบนนะพี่รออันติคูลดาวเสร็จ
ค่ายหน้าแห่งทัพค่ายหน้าแห่งทัพราชันพินาศแล้ว
<laughs> อยากได้เยอะๆ เพิ่งได้เจ็ดสิบเอง โอ้โหแต่ถ้า damage ยิ่งเยอะมันก็ขี้แรงนะเคนนะนะ สองร้อยห้าสิบตอนนี้ พี่ก็มาลุมผมไหม ผมอยู่คนเดียวเนี่ย ถึงมาลุมก็ไม่ได้ damage ไปหรอก เอาแล้วพี่นุกูปั่นแล้วไอ้เหี้ย ทำไมมันเหงาหรือยังไงพี่
ไม่รู้
ปราการหน้าพินาศแล้ว
มันเหงาหรือยังไง
Domination.
เขาไม่เล่นกันแล้วมีใครเล่นบ้างเนี่ยตอนนี้เรเวนอหายหัวไปไหนแล้ว
มีสองตัว มาดิพี่จะสวับออกมาหน้าบ้านให้
มามามียูแล้วมียูแล้วมียูแล้วกูนี่อยากเล่นเลย เอ้ยแล้วมันหายไปไหนหมดนะกูว่ามันนิมภาวะไปเที่ยวแล้วเนี่ย
ค่ายหน้าแห่งทัพราชันค่ายหน้าแห่งทัพราชันพินาศแล้ว
เจ้าสแต็กเจ้าสแต็กมันอยู่ไหน
โอ้โห
ปราการหน้าพินาศแล้ว
โนอะ ว่ามันอยู่นู่นนะ
นี่เลย
เฮียกูจะอยู่ในบ่อกูตายเสียสแต็กอีก
รอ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 เก้าวิเก้าวิ
ลิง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  เอามาให้ได้กด R
เอาเอานี่เอาโซดีกว่าโซดีกว่าโซดีกว่า
ใครก็ได้ใครก็ได้
ค่ายหน้าแห่งทัพค่ายหน้าแห่งทัพ
เอา stack เฉยๆตอนนี้เป็นเก้าสองเก้าสองเก้าสองแล้ว
ที่ลืมไปว่าเวลาอันติอันโดมันเป็นอมตะไม่ใช่อมตะมันเป็นแบ็คคิงบาร์เออแล้วมันกดเขียวไม่ได้
มีบี เค บี ใช่ กดเขียวไม่ได้
<laughs> กูก็เข้าไปตายแล้ว
กดเขียวไม่ได้สามวิ
ตายโดนตีตาย
ได้ยินเสียงอติพาแลก
ตีมูลดิ
Kinky.
อ้าวมูโดนแล้วนะจับขาว เฮ้ยมันต้องกูอยู่คนเดียวเนี่ยอยากได้ต้อง
Mmm, I like it.
แบบอยากได้กูแล้ว
มีใครอยากได้มึงวะ
มาแล้วมาแล้วแข้งไอ้เหี้ยแข้งมีหนู ชิบหายแล้ว
รู้เกิดกันอื้อซ่าเลย
มันไล่กูเว้ยเฮ้ยพี่มันไล่ผมเว้ย ไม่มียูด้วย
มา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 เติม มาเติมมาเติมมาเติม
สิบวิสิบวิ สิบวิเท่านั้น ตัดนูตัดนูได้ไหม ตัดนูแต่กูอยู่ไม่ได้
เพื่อ อะไรครับเนี่ย
มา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  มารอบนี้อยู่ได้ ใครก็ได้เอ้ยเอ้ยนู่นนู่นนู่นเลกระดอไปนู่นเลยวะ
กดกันบ้านให้เขาดิกดกันบ้านให้เขาดิ
พี่มีอะไรไหม
กูไปด้วยละ
นิมไปไหนวะเนี่ยมันมันจะไปไหนแล้วนางไงชิบหาย
What?
โอ้ โหอดได้สแต็ก
That felt good, didn't it?
จี จี แล้วเพื่อน <laughs> ก็เกมนี้ก็มีอะไรมากนะก็มา ให้ดูแค่คาถาฟ้าคือมันก็นั่นแหละอยู่ได้ damage เรื่อยๆตอนนี้ผมได้แค่เก้าสิบสองอยากทำไม่ได้สักแบบเป็นแบบ สองร้อย สามร้อยอ่ะพี่ ก็โอเคผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ใจผมด้วยนะ
บาย
อ๋อแต่ผมไม่ได้เสียของตัวเองนะพี่นุเราไม่เสียของตัวเองเว้ยแค่จะได้ damage จากไอเนี่ยเวทสุดท้ายมันสิบหกถูกไหม
อ๋อ อ่า
เออเมื่อกี้ลิงได้ไปสิบหก
มันก็จะได้ไปแค่สิบหก
เออแต่ผมไม่เสีย
อ๋อ
damage
อ๋อโอเคโอเค
เฮ้ยเหี้ยแม่งเจ๋ง <laughs> มาแล้วผมมาแล้วมาแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย